ลิซันโดบาดเจ็บนะ เป็นเรื่องราวของดิเอโก้โกเมส ดิเอโก้โกเมสนะครับเป็นใคร เป็นนักเตะนะครับชาวอาร์เจนตินนะครับเล่นให้กับสโมสรเวเลสซาฟิล สโมสรเวเลสซาฟิลนี่นะครับในช่วงของตลาดเดือนมกราคมที่ลิซันโดเจ็บเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ยื่นข้อเสนอนะครับในการเซ็นสัญญากับ ตัวของดิเอโก้โกเมสนะ นี่คือคำเปิดเผยของสโมสร อ่าสโมสรเลยนะ สโมสร อาเบเลสซาฟิล เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นบทความในทีมทอล์กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับต้องการเซ็นสัญญากับกองหลังรายนี้ซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรเวเลสซาฟิลเนี่ยโกรธมากเลยเพราะนักเตะคนนี้นะครับค่าตัวไม่ได้อยู่ที่ หกจุดเจ็ด ล้านปอนด์เป็นนักเตะที่เราไม่ต้องการให้ย้ายทีม